สวัสดีเช้าวันพ่อครับผม วันนี้เรามากันแต่เช้าเตรียมส่งมอบ เนต้า วี นะครับ ราคาพิเศษโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนลดพิเศษ ห้าหมื่น บาท เหลือราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง พร้อมชุดแต่ง Aero Kit มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฟรีทะเบียนพรบ อุปกรณ์ของแถมตกแต่งมีให้ครบนะครับ พร้อมด้วยตัว Home Charge นะครับ ตรงนี้ในราคา สี่เก้าเก้า คุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ โช้คหลังนะครับ เราเปลี่ยนเป็นคายาบ้าให้ทุกคันนะครับผม หากใครสนใจโปรโมชั่นเนต้านะครับ ราคาพิเศษ สี่เก้าเก้า ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็ราคานี้สิ้นสุดวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้แล้วนะครับผม รถจดทะเบียนภายในเดือนมกราเงื่อนไขคือต้องรับรถภายในเดือนธันวานะครับ และจดทะเบียนภายในเดือนมกราคม ท่านจะได้เงื่อนไขพิเศษนี้ ราคานี้ แล้วก็ตัวรถเหลือจำนวนจำกัดแล้ว มีบริการส่งฟรีถึงบ้านทั่วไทยนะครับ ทำสัญญงสัญญาไฟแนนซ์ไม่ว่าท่านจะหนูอยู่ภาคไหน ผมบริการส่งฟรีไม่คิดตังค์ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะ อยู่ที่ตัวลูกค้าแล้วไว้เนื้อเชื่อใจมั่นใจเรามีตัวตน มีศูนย์มีโชว์รูม บริการท่านอย่างสะดวกสบายครบครันนะครับ สนใจก็โทรที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สอง สอง สี่ สอง แปด มิตรวัฒน์ อี วี ครับผมผู้จัดการฝ่ายขายครับ ฝากด้วยครับ